ถ้าเปิดบริษัทแล้วเนี่ยปรากฏว่าเงินมันไม่พอใช้รันธุรกิจต่อไม่ได้ แบบนี้เนี่ยกรรมการให้บริษัทกู้ยืมเงินได้ไหมแล้วยืมแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ฟังคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ภาษี ONLINE ตอบคำถามและแชร์เทคนิคจากการภาษี เจอกันเป็นประจำแบบนี้ครับ ทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มที่ ไลน์ แอท TAXBugnoms สำหรับตอนนี้ครับเรามาคุยเรื่องของกรรมการกับการให้บริษัทกู้กันบ้างครับ หลังจากที่ตอนก่อนหน้านี้ครับพี่หนอมพูดว่าเราเป็นกรรมการเนี่ยไม่ควรไปดึงเงินออกจากบริษัท แต่รอบนี้เนี่ยมาถามกลับกันครับว่าถ้าเป็นบริษัทแล้วเงินไม่พอ ไปดึงเงินออกจากบริษัทแบบนี้เนี่ยทำได้ไหมและมันต้องดูอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms และเพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนใน ไลน์ แล้วไปฟังกันต่อเลยครับ อันดับแรกนะครับทวนแบบสั้นๆอีกทีนะครับเรามารู้จักของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับบริษัทซะก่อนนะครับถ้าเราเป็นบุคคลนะครับเราก็คือเป็นคนธรรมดา แต่เมื่อเรามีการตั้งบริษัทเนี่ยมันแปลว่าเรากำลังสร้างบุคคลตามกฎหมายขึ้นมา หรือที่เขาเรียกว่านิติบุคคลครับดังนั้นตัวเราเป็นหนึ่งคน บริษัทเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งคนสองคนนี้เนี่ยถือว่าแยกจากกันโดยต่างหากดังนั้นถ้าความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ครับมีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องเช่น ดึงเงินจากกันไปหรือว่าดึงเงินกลับกันมาเนี่ยสถานภาพตรงนี้มันจะเปลี่ยนครับก็คือถ้าตัวเราเนี่ยไปดึงเงินออกจากบริษัทอันเนี้ยบริษัทจะเห็นว่าเราเป็นลูกหนี้ส่วนเราก็จะเห็นบริษัทเป็นเจ้าหนี้ในทางกลับกันครับถ้าบริษัทมาดึงเงินจากเราบริษัทก็จะเห็นเราเป็นเจ้าหนี้ส่วนเราก็จะมีบริษัทเป็นลูกหนี้ครับถ้าพูดง่ายๆนะครับมันก็เหมือนเรามีเพื่อนคนหนึ่งนั่นแหละครับแล้วเราก็ยืมเงินไปยืมเงินกันมาฝั่งไหนยืมฝั่งนั้นก็เป็นลูกหนี้ของอีกฝั่งฝั่งไหนให้ยืมฝั่งนั้นก็เป็นเจ้าหนี้ของอีกฝั่งครับทีนี้ย้อนไปอีกนิดนึงนะครับเรามาดูเรื่องของโครงสร้างของการให้เงินหรือว่าลงเงินในบริษัทกันก่อนครับปกติเวลาเราตั้งบริษัทเนี่ยมันจะมีจุดเริ่มต้นก็คือทุนจดทะเบียนนะครับแล้วก็มีการเรียกชำระทุนใช่ไหมครับอันเนี้ยถ้าเกิดใครลงทุนตรงนี้เยอะเนี่ยก็เท่ากับว่าเรามีการเอาเงินใส่เข้าไปในบริษัท หรือว่าตั้งต้นให้กับบริษัทเป็นในส่วนของทุน และเราก็จะมีสถานะเป็นผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่ามีความเป็นเจ้าของของบริษัทครับโดยถ้าเกิดเราใส่เป็นทุนนะครับสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาครับก็คือเงินปันผลครับเมื่อบริษัทที่เราลงทุนไปมีกำไรแบ่งกลับมาให้เราจะจ่ายคืนมาในรูปแบบของเงินปันผลครับแต่อีกทางหนึ่งครับถ้าเกิดเราอยากลงเงินเหมือนกัน แต่เราไม่ได้ต้องการความเป็นเจ้าของ เราต้องการเงินเราคืนเนี่ยอันเนี้ยจะเรียกว่าเจ้าหนี้ครับให้เงินเหมือนกันเลย แต่เงินที่ว่านี้เนี่ยจะต้องคืนด้วยนะ ไม่เหมือนกับทุนทุนเนี่ยให้แล้วไม่ต้องคืน แต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้ให้แล้วต้องคืน ซึ่งพอต้องคืนปั๊บเนี่ยนอกจากคืนเงินเฉยๆแล้วเนี่ยโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันก็ควรจะมีผลตอบแทนให้กับเจ้าของเงินด้วยใช่ไหมครับอันเนี้ยผลตอบแทนที่เป็นการกู้ยืมเงินเนี่ยเราก็จะรู้จักกันในชื่อของดอกเบี้ยครับซึ่งสองโครงสร้างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของการมีอำนาจมีความเป็นเจ้าของกับในเรื่องของการทวงเงินหรือติดตามทวงถามในฝั่งของเจ้าหนี้ครับอันเนี้ยมันก็อยู่ที่การเลือกโครงสร้างของบริษัทแล้วแหละว่าจะเป็นแบบไหนมีคนร่วมทุนมากหรือเปล่า มีคนที่จะต้องมาแบ่งส่วนความเป็นเจ้าของกับเราแค่ไหน หรือเขาไม่ต้องการความเป็นเจ้าของ เขาต้องการลงเงินเฉยๆอาจจะเป็นเจ้าหนี้ก็ได้ อันเนี้ยก็เลือกให้เหมาะสมตามแต่ละลักษณะของธุรกิจละกันครับ พอมามองในมุมธุรกิจครับ มาฝั่งของบริษัทกันบ้างเนี่ย พอเป็นบริษัทปั๊บแปลว่าต้องทำธุรกิจถูกไหมครับ มันก็จะต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการเงินครับ มีการจ่ายรายจ่าย มีการรับรายได้ มีการหมุนเวียนเงินต่างๆ ซื้อสินทรัพย์จ่ายเงินเจ้าหนี้อะไรมากมายเต็มไปหมดเลย ถ้าวันหนึ่งธุรกิจเกิดเงินไม่พอ หรือถ้าเราเป็นคนเนี่ยก็คงเรียกว่าช็อตถูกไหมครับ พอมาติดขัดแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะ แล้วจะไปยืมใครดี คิดภาพแบบไวๆนะครับ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เห็นธุรกิจเรามีปัญหาอยู่เนี่ย เราจะไปกู้ยืมเงินใคร คิดอะไรไม่ออก เงินเราที่มีอยู่เนี่ย น่าจะให้บริษัทกู้เนี่ย น่าจะง่ายที่สุดถูกไหมครับ เพราะดึงไปใช้ได้เลย หรือพร้อมจะใส่เงินเข้าไปทันทีเลย และเราก็มีสถานะเป็นเจ้าหนี้ของบริษัท แค่นี้ก็จบแล้วนี่ มันก็ดูโอเคใช่ไหม ดีกว่าไปขอกู้ธนาคาร ดีกว่าไปขอยืมคนอื่น เพราะอันเนี้ยมันก็คือธุรกิจของเรา เราต้องดูแล take care ให้ดี ดังนั้นเนี่ยเงินตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเงินชั่วคราวที่เราพยายามใส่เข้าไปเพื่อให้ธุรกิจมันมีสภาพคล่องเกิดขึ้นครับ แต่ต้องบอกแบบนี้นะครับ เมื่อใส่เงินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีคำถามตามมาครับคำถามก็คือว่าในฝั่งของเราเนี่ยที่เราเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นด้วยก็คือเราเป็นเจ้าของที่ลงทุน และพอเงินไม่พอเราก็เป็นเจ้าหนี้ไปด้วยเนี่ยทีนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ในสองสถานะถูกไหมครับ เมื่อเราต้องให้บริษัทกู้เงินด้วย และเราเป็นคนลงทุนด้วยเนี่ยมันแปลว่าบริษัทหรือธุรกิจของเราเนี่ยบริหารจัดการเงินไม่ดีหรือเปล่าทำไมบริหารตัวเองไม่ได้ และสุดท้ายเนี่ยกรรมการหรือว่าเจ้าของเนี่ยต้องพยายามเอาเงินยัดเข้าไปตลอดเวลา มันก็เหมือนกับทำงานไม่เป็นระบบ หรือว่าวางแผนธุรกิจไม่ดี รวมจนถึงมองกลับไปเนี่ยเรามีทุนที่น้อยเกินไปหรือเปล่าในการแรกเริ่มหรือจะตั้งบริษัททำให้ต้องไปหยิบยืมหรือว่ากู้เงินกับกรรมการตลอด อันนี้เป็นคำถามที่คนภายนอกหรือว่าถ้าอนาคตมีคนมาลงทุนเนี่ยเขาอาจจะถามขึ้นมาครับแต่ว่าถ้าเกิดมองในมุมของคนทำธุรกิจทั่วไปอาจจะไม่ได้ถามอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเราทำธุรกิจของเราคนเดียวตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็ดูแลของตัวเอง โดยไม่คิดจะขยายอันนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าคงจะหมุนวนเงินของตัวเองเวียนกันไปเวียนกันมาแหละให้มันง่ายสุดหรือบางครั้งอาจจะสะท้อนแบบนี้ครับเราตั้งใจจดทะเบียนทุนน้อยๆไว้เพราะว่าไม่อยากลงทุนเยอะแล้วมีอะไรก็มาหยิบยืมเอาหมุนเวียนเอาเงินกว่า ตรงนี้มันอาจต้องเลือกเอาระหว่างความสะดวกกับความน่าเชื่อถือครับว่าเราต้องการแบบไหนมากกว่าเพราะถ้าทันทีที่มีเงินของกรรมการเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนว่าเฮ้ยถ้าธุรกิจไม่มีเงินกรรมการอยู่ไม่ได้เลยหรือเปล่า อันเนี้ยต้องตอบคำถามให้ดีแล้วก็เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ไหนกันแน่ หรือว่าเราตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับแต่ในฝั่งของที่เราให้บริษัทกู้ยืมเงินนะครับหรือว่าเราเป็นเจ้าหนี้บริษัทความแตกต่างตรงนี้ครับมันมีประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของภาษีครับมาในมุมของการผ่อนปรนมากกว่าครับพอเข้าใจได้แหละว่าธุรกิจมันไม่รอดหรือว่าธุรกิจมันช็อตเงิน มีคนเอาเงินมาให้ก็คงต้องเป็นกรรมการแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องให้ซึ่งข้อกฎหมายเนี่ยก็จะผ่อนปรนครับก็คือดอกเบี้ยไม่จำเป็นต้องคิดก็ได้ ไม่เหมือนในตอนที่กรรมการไปดึงเงินจากบริษัทอันนี้บังคับคิดดอกเบี้ยเลย แต่ในกรณีที่กรรมการให้เงินบริษัทกู้ยืมกฎหมายไม่ได้บังคับครับจะคิดดอกเบี้ยก็ได้ หรือไม่คิดก็ได้เอาที่สบายใจกัน แต่มันต้องลงบัญชีแล้วก็ทำทุกอย่างให้ครบครับต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่อมีการคิดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับกรรมการตรงนี้เนี่ยมันจะถือว่าเป็นรายจ่ายบริษัทครับส่วนกรรมการเนี่ยก็จะมีรายได้ดอกเบี้ยครับเพียงแต่ว่ารายได้ตรงนี้เนี่ยจำได้ไหมครับว่ามันมีประเด็นซ่อนอยู่ครับรายได้จากดอกเบี้ยเนี่ยมันมีสิทธิ์เลือกพิเศษอยู่สิทธิ์หนึ่งครับสิทธิ์นั้นชื่อว่าอะไรจำได้ไหมครับ เฉลยก็คือว่ามันคือเรื่องของ Final Tax ครับ ดอกเบี้ยที่กรรมการได้รับเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ครับว่าจะเอามารวมคำนวณภาษีประจำปี หรือยอมไม่หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจบไปเลย อันเนี้ยเป็นสิทธิ์ที่ตัวกรรมการเองสามารถเลือกได้ครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับกรรมการที่ได้รับดอกเบี้ยแล้วมีรายได้อื่นครับ ดอกเบี้ยส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องเอามารวมคำนวณภาษี เลือกหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจบได้ตามสิทธิ์ของ Final Tax นั่นเองครับ ฟังดูแล้วเนี่ยฝั่งของการที่บริษัทกู้ยืมเงินจากกรรมการหรือว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยมันดูไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ แต่กลับกันครับถ้ามองไปให้มันลึกกว่านั้นในมุมสรรพากรครับพี่ๆสรรพากรอาจจะสงสัยว่าเงินกู้ที่ว่าเนี่ยแหละครับมันเป็นเงินกู้ที่จริงหรือเปล่า อย่าลืมนะครับถ้ามีการกู้แปลว่าอะไรมันต้องมีหลักฐานครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมติที่ประชุม สัญญากู้เงินที่ชัดเจนนะครับการรับเงินในรูปแบบไหน บริษัทกู้เงินกรรมการยืมเงินกรรมการมาเนี่ยเงินที่ยืมมามันเป็นเงินแบบไหน เงินสดหรือว่าเงินโอนเข้าบัญชี ถ้าเป็นเงินสดเนี่ยความน่าเชื่อถือมันจะลดลงได้ครับเพราะว่ามันดูเหมือนการตกแต่งหรือปรับปรุงบัญชีให้มันหลีกเลี่ยงอะไรบางอย่างหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเกิดคำถามได้ครับการกู้มันควรจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจน แล้วก็ถ้ามีการคำนวณดอกเบี้ยก็ต้องคำนวณดอกเบี้ยให้ถูกต้องครับรวมถึงบันทึกบัญชีให้น่าเชื่อถือด้วย สรุปก็คือว่ากู้ได้ครับแต่ว่าหลักฐานที่ support หรือเกี่ยวข้องทั้งหมดมันต้องครบถ้วนและมันพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นการกู้ยืมกันจริงๆ ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อจะหลีกเลี่ยงภาษีหรือทำอะไรบางอย่าง หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นการตกแต่งหรือว่ามันไม่น่าเชื่อถือยังไงใช่ไหมครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าในบางครั้งบางคราวครับมันมีการหลบเลี่ยงโดยไม่อยากลงรายได้ไว้เลยรับเงินมาแล้วลงเป็นเจ้าหนี้ไว้ก่อนพอได้เงินเข้ามาก็ลงเป็นเจ้าหนี้ไว้พอมีเงินเหลือค่อยมาจ่ายคืนไปทีละนิดทีละหน่อยให้มันเนียนๆไปแบบเนี้ยหลายธุรกิจครับในฝั่งสายดำเนี่ยเขาชอบทำกันก็เป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงไม่รับรู้รายได้ ซึ่งตรงนี้สรรพากรก็สนใจครับเมื่อบริษัทเราเนี่ยมันมีรายการเจ้าหนี้เงินกู้กรรมการหรือว่ากู้ยืมจากคนที่เกี่ยวข้องมากเป็นพิเศษหรือบางทีอาจจะตกแต่งบัญชีโดยกรณีที่เงินมันเข้าบัญชีโดยไม่รู้สาเหตุแล้วก็เนียนๆไปว่าอ๋อคงเป็นเงินยืมกรรมการแหละรวมถึงอาจจะเป็นตัวตบบัญชีให้ลงตัวก็ได้ครับปิดไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกตบตัวเลขตรงนี้เข้าเงินยืมกรรมการไปแล้วก็สุดท้ายถ้าว่างๆค่อยทำเงินสดจ่ายคืนออกไปดังนั้นถ้าเกิดเรื่องของการกู้ยืมเงินไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะมีประเด็นให้สงสัยทันทีครับว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นการตกแต่งบัญชีหรือเปล่าและยิ่งสงสัยมากกว่านั้นครับถ้าเกิดว่าบริษัทนี้ขาดทุนขาดทุนที่ว่าครับขาดทุนมาเรื่อยๆเลยติดต่อกันหลายปีแล้วขาดทุนจนบางทีเนี่ยอาจจะขาดทุนเกือบจะเกินทุนแล้วแต่ก็ยังมีการยืมเงินหรือว่ากรรมการให้ยืมเงินเสมอลองคิดภาพแบบนี้ดูครับสมมติพี่หนอมเปิดธุรกิจขึ้นมาธุรกิจหนึ่งนะครับธุรกิจเนี้ยใกล้จะขาดทุนทุกปีเลยแต่พี่หนอมเนี่ยเอาเงินใส่เข้าไปให้บริษัทเนี่ยยืมตลอดเลยนะครับบริษัทก็ลงพี่หนอมมาเป็นเจ้าหนี้เนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ขาดทุนเรื่อยๆเช่นเดียวกันคำถามที่สรรพากรชอบถามนะครับแล้วก็หลายคนน่าจะสงสัยเหมือนกันก็คือว่าแล้วคุณพี่หนอมเนี่ยเขาทำอะไรเหรอเขาถึงมีเงินมาให้บริษัทกู้ยืมตลอดอันนี้คือสิ่งที่ต้องตอบให้ได้นะครับในกรณีที่ธุรกิจมันขาดทุนแล้วและกรรมการพยายามจะเอาเงินเข้ามาใส่ตลอดเวลาและถ้ากรรมการเขาไม่ได้มีรายได้อื่นไม่ได้ร่ำรวยมาจากไหน ไม่ได้มีมรดกตกทอดเป็นร้อยๆล้านทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เมื่อธุรกิจมันไปไม่ไหวทำไมไม่เลิกทำไมถึงพยายามเอาเงินใส่เข้าไปตลอดเวลา และหลักฐานการใส่เงินเข้าไปพวกนี้เนี่ยมันจริงหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นครับและเป็นข้อสงสัยมากๆเลยครับสำหรับในกรณีที่บริษัทมีการกู้ยืมเงินจากกรรมการเป็นจำนวนมากครับสุดท้ายท้ายสุดฮะสรุปสั้นๆแบบนี้นะครับในฝั่งของการกู้ยืมเงินจากกรรมการเนี่ยมันคือตัวที่สะท้อนครับว่าธุรกิจบริหารจัดการเงินได้ดีหรือเปล่า ถ้าไม่ดีมันมีการกู้ยืมเงินได้ไหมมีได้ครับไม่ผิดแต่มันต้องมีหลักฐานชัดเจน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรหมกเม็ดอยู่บางอย่างจนทำให้เกิดความสงสัย หรือว่าถ้ามันเป็นการกู้แบบหลอกๆเนี่ยก็ต้องระวังไว้นะครับเพราะอาจจะมีใครไปบอกพี่สรรพากรก็ได้ครับทั้งหมดนี้ครับก็คือรายการภาษี ONLINE ตอบคำถามและแชร์เทคนิคการภาษีเจอกันเป็นประจำแบบนี้ครับที่ ไลน์ แอท TAXBugnoms อย่าลืมเพิ่มพี่หนอมเป็นเพื่อนใน ไลน์บูมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้พี่หนอมลาไปก่อนสวัสดีครับ